ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนของชาวมิถุนนะคะมีการเปลี่ยนแปลง โดยดาวเสาร์โคจรเดินหน้า ดาวพุธโคจรถอยหลังนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับดาว7 สีของชาวมิถุนไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนามิถุนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะคะ ดวงดาวของชาวมิถุนไปรวมตัวกันอยู่ในภพอรินะคะ เป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะคะ มีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบหลายด้านหลายทางนะ ช่วงนี้บางทีก็จะมีมาพร้อมๆกันนะกับเรื่องภารกิจหน้าที่การงานการหาเงินนะรวมทั้งเรื่องราวในการแบกรับภาระทางครอบครัวนะคะสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์ก็โคจรเป็นมหาจักรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะ ดาวศุกร์ของชาวมิถุนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปุตตะนะคะก็คือเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการที่เพิ่งริเริ่มนะคะ เรื่องลูกหลานบริวารนะรวมทั้งอะไรที่เป็นเชิงความหวังใหม่ๆ ช่วงนี้ก็มีมาได้นะ เช่นเรื่องลูกค้าใหม่ๆนะคะ โอกาสทางการงานหุ้นส่วนนะ หรือแม้แต่คนมาให้ความหวังให้โอกาสในเชิงการงานการค้าได้ ดาวศุกร์ตรงนี้นะคะมีกำลังที่เป็นมหาจักรนะ ถือว่าเป็นกำลังที่ค่อนข้างโลดโผนนะก็คือเหนื่อยกว่าปกตินะคะ อะไรที่ได้มาช่วงนี้ก็จะยากๆเหนื่อยๆขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ การงานจะมีลักษณะสลับซับซ้อนยากมากขึ้นนะหรือว่ามันต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ งานประเภทที่ต้องทำเบื้องหลังนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิง ต้องซุ่มทำเก็บตัวใช้เวลาทุ่มเทกับมันเนี่ยก็จะมีเข้ามานะรวมไปถึงมันก็เป็นเชิงความสำเร็จได้เนื่องจากความเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็คือการมีโชคดีนั่นเองนะช่วงนี้จึงเป็นเหตุชาวมิถุนนะคะ เหนื่อยกว่าปกตินะแต่โอกาสสำเร็จในเชิงก้าวกระโดด ได้ความหวังได้ลู่ทางหากินใหม่ๆ ก็มีได้ด้วยนะคะ สำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้ไปชุมนุมกันอยู่ในภพเรือนอริของชาวมิถุนนะคะเล็งไปที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเรื่องงานนะการงานช่วงนี้จึงต้องใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นนะเช่นจะบริหารจัดการให้มันราบรื่นเนี่ยก็ต้องเหนื่อยหน่อยเนื่องจากดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวพุธจะมีการโคจรเรียกว่าวกวนนิดหนึ่งนะดังนั้นก็จะเป็นเชิงเรื่องคำพูดการรับปากรับคำช่วงนี้บางทีมันเล็ดเลื่อนได้นะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เรื่องของการมีอุปสรรคทางการสื่อสาร เช่นพูดคุยกันไม่ค่อยลงตัว หรือว่าพูดคุยกันอย่างหนึ่งถึงเวลาก็เปลี่ยนแปลงได้นะเรียกว่าเป็นช่วงที่การสื่อสารก็ต้องมีความอดทนเพิ่มขึ้นนะหรือว่าใจเย็นๆนะกับเรื่องการติดต่อประสานงานนะคะ อาจจะส่งผลดีกับงานประเภทภาษาต่างชาตินะเกี่ยวข้องกับคนต่างภาษาหรืออะไรที่เป็นเชิงงานในลักษณะแก้ไขนะคะ ก็จะส่งผลดีว่ามันอาจจะมีเข้ามามากได้นะคะสำหรับดาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ โคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะไปอยู่ร่วมกับทั้งดาวพระเกตและดาวพุธนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของ สังคมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะการทำงานเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะหรือพบปะพบเจอคนก็ได้แต่ก็จะเป็นไปด้วยเรื่องของการสื่อสารที่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะไม่ว่าจะติดต่อยากนะคะพูดคุยกันไม่ค่อยตรงกันนะหรือการ คลาดเคลื่อนเลทเลื่อนทางความเข้าใจก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเนื่องจากเป็นดาวที่ส่งผลให้เรื่องการสื่อสารตอนนี้อยู่ในภพอริมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ ระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหานะเช่นโทรศัพท์รวนนะคะหรือว่าเอกสารเสียหายอาจเป็นช่วงที่คุณไปเกี่ยวข้องกับตัวเลขข้อมูลเยอะๆส่งผลปวดหัววุ่นวายนะหรือมีการโยกย้ายข้อมูลทางดิจิตอลก็ได้นะเช่นเรื่องของการ backup ข้อมูลการย้ายข้อมูลต่างๆในเชิงโทรศัพท์นะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ชาวมิถุนก็จะปวดหัวกับเรื่องเหล่านี้ได้ เป็นช่วงที่รายจ่ายในเชิงคนรอบตัวเยอะนะไม่ว่าจะเป็นภาระเลี้ยงดูส่งเสียนะคะแม้แต่เรื่องพี่น้องบางทีก็จะมารบกวนหยิบยืมการเงินได้นะหรือช่วงนี้หากเข้าสังคมนะก็มักจะเต็มไปด้วยเรื่องของรายจ่ายนะคะบางท่านเป็นเชิง งานสังคมสงเคราะห์งานการกุศลหรือถูกคัดเลือกให้เป็นประธานทำให้เราจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องการเข้าสังคมได้ สำหรับชาวมิถุนนะคะช่วงนี้ดาวเสาร์เริ่มโคจรเดินหน้าในภพสุภะนะหลายสิ่งก็จะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะไปสู่ความเป็นสุภะนะก็คือบางอย่างจบลงนะคะหรือว่าไปต่อไม่ได้ก็มีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใหม่ๆนะหรือว่ามีการริเริ่มความหวังโปรเจกต์ใหม่ๆอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกนะคะนอกจากนี้เมื่อดาวเสาร์โคจรเดินหน้าก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางด้วยงานการที่เป็นลักษณะจากที่ไกลนะไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะเริ่มคืบหน้านะรวมไปถึงดาวเสาร์จะโคจรราบเรียบมากขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะส่งผลดีกับเรื่องทางมรดกสินทรัพย์นะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้จะมีทิศทางที่เด่นชัดมากขึ้นนะอย่างน้อยก็อาจรู้ว่ามีความหวังเรื่องใดนะคะเรื่องใดก่อเกิดผลประโยชน์ผลกำไรก็จะมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะความเปลี่ยนแปลงในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่ในเชิงแวดวงการงานก็จะเด่นชัดมากขึ้นด้วยนะเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเราจะมีทิศทางการแสดงออกที่ชัดเจนนะคะหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเชิงผู้ให้คำปรึกษาผู้เกื้อหนุนนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็อาจจะมีได้เหมือนกันนะซึ่งการเปลี่ยนแปลงของชาวมิถุนนะคะก็จะเด่นชัดขึ้นเหมือนกันนะในช่วงธันวาคมไปนะคะสำหรับความโดดเด่นของดวงชะตาชาวมิถุนช่วงนี้นะคะถือว่าจะมีเรื่องของสิ่งใหม่ในขณะเดียวกันนะเรื่องของโอกาสก็มีเข้ามาแต่ว่าเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่เราจะต้องฝ่าฟันแก้ไขปัญหาหรือแบกรับหลายสิ่งในเวลาเดียวกันนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองนะถือว่าดาวอังคารนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินการเงินก็จะเข้าแรงออกแรงนะเช่นบางช่วงก็จะจ่ายเยอะแต่สักพักก็จะมีเงินเข้านะอย่างไรก็ตามก็จะเป็นลักษณะนี้อยู่เรียกว่า รับซ้ายจ่ายขวาไปหลายเดือนนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ดาวพุธก็คือดาวตัวตนและดาวพันธุเข้าสู่ภพเรือนอริด้วยชาวมิถุนถือว่าภารกิจครัวเรือนรั่วไหลค่อนข้างมากนะโดยเฉพาะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านช่องบ้านเรือนค่ะเป็นจังหวะจ่ายนู่นนี่นั่นในเชิงรายจ่ายประจำปีนะหรือซ่อมแซมก็ได้นะคะ แต่เมื่อดาวพุธโคจรวกวนในภพเรือนอรินะบางอย่างก็อาจจะยืดระยะเวลาได้เช่นแทนที่จะซื้อใหม่ก็ไปซ่อมนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิง อาจจะเสียเงินก็มีเหตุให้ผ่อนชำระหรือยืดเวลาออกไปได้นะคะ สำหรับในความหมายเชิงการเข้าสังคมนะคะหรือชาวมิถุนที่เป็นโสดนะช่วงนี้ก็ถือว่าเรื่องทางสังคมจะเข้าสู่ภพเรือนอริด้วยเช่นกันนะถือว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลุ่มทีมอาจเกิดขึ้นได้นะคะ หมู่คณะเพื่อนร่วมงานเกิดอุปสรรคขึ้นนะบางทีก็เป็นจากเรื่องการสื่อสารก็ได้หรือว่าพอดีมันมีคนใหม่เข้ามาก็ส่งผลให้ต้องปรับตัวปรับใจกันสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการติดต่อประสานงานช่วงนี้ก็ขลุกขลักไปบ้างหรือบางช่วงก็เป็นช่วงที่รอคอยคำตอบนะหรือความไม่ชัดเจนในเชิงการอนุมัติการพิจารณาการรอฟังผลต่างๆก็จะมีช่วงเว้นวรรคได้เช่นกันนะโดยดาวพุธก็จะเริ่มกลับมาโคจรดีในต้นเดือนธันวานะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะมากระตุ้นให้ชาวมิถุนมีลักษณะการรีบเร่งนะในเชิงชีวิตนะบางครั้งก็เป็นอะไรที่รีบๆด่วนๆนะคะการงานบางทีบุบปับฉับพลันนะเตรียมตัวน้อยนะส่งผลให้ช่วงนี้ก็จะต้อง ใช้สติในการแก้ไขปัญหาทำงานใช้ชีวิตต่างๆมากขึ้นนะคะสำหรับในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นช่วงที่ ดาวศุกร์นะมีกำลังโลดโผนในภพเรือนของเพศตรงข้ามนะคะความมีเสน่ห์ก่อเกิดขึ้นได้นะช่วงนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะปุบปับได้เช่นเดียวกันนะเช่นเป็นจังหวะถูกอกถูกใจใครนะคะความสัมพันธ์ก็จะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วนะบางท่านเป็นการคบหาเชิงลับนะคะหรือว่าไม่เปิดเผยหรือเป็นเรื่องของการคบหาที่คลุมเครือนะแต่เกิดความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะอันนี้ก็ต้อง ดูให้ดีนะคะรวมไปถึงบางทีก็เป็นเชิงคบหาทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะไปพบรักกับคนต่างจังหวัดต่างชาติต่างภาษาและยังหมายถึงเรื่องความรักการคบหาที่สลับซับซ้อนยุ่งยากได้ด้วยนะก็ถือว่าช่วงนี้ความรักก็โลดโผนสำหรับชาวมิถุนได้นะคะสำหรับในความหมายเชิงสุขภาพนะดาวตัวตนอยู่ในภพเรือนอริแถมยังเดินโคจรผิดปกตินะช่วงนี้อาการประเภทแพ้นะคะไม่ว่าจะอากาศฝุ่นนะหรือว่ามีอุปสรรคทางเสียงนะเช่นเจ็บคอคอแห้งนะหรือว่ารู้สึกมึนงงหลงลืมเวียนหัวมึนงงได้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เรื่องปฏิภาณไหวพริบก็อาจจะค่อยๆคิดค่อยๆอ่านค่อยๆทำนะคะโดยรวมนะเป็นช่วงที่ดวงดาวก็มารุมเร้าอยู่ในภพเรือนความเหนื่อยนะคะชาวมิถุนก็ต้องอดทนสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวพอต้นเดือนธันวาคมหลายสิ่งก็จะเริ่มคลี่คลายนะคะโดยดาวพระเกตจะส่งผลดีกับชาวมิถุนแบบตรงกันข้ามเลยก็คือเข้ากระตุ้นเรื่องรับผลนะในช่วงถัดไปนะคะดังนั้นมันเป็นความหมายเชิงเราทุ่มเทเราเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้หรือกำลังพยายามหลายสิ่งอยู่นะคะก็อาจจะส่งผลสำเร็จแบบมี พลังที่มองไม่เห็นมาเกื้อหนุนนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะกับเรื่องบางอย่างให้ผ่านพ้นไปนะคะ ซึ่งทิศทางดวงดาวก็จะส่งผลดีกับชาวมิถุนในลำดับถัดไปใกล้ๆนี้นะคะ ฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวมิถุนนะคะ ท่านใดสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะ การแบ่งปันนะรวมทั้งได้ใช้ประโยชน์ในเวลาเดียวกันนะคะ ไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิป พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวมิถุนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ